สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้เก็บดอกคุณนายแหวนเพชรเอามาเรียงสีให้เพื่อนๆดูค่ะ ว่ามีสีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามานับกัน สีที่หนึ่งค่ะ สีไหนดี สีไหนก่อนดี สีนี้นะคะเราเรียกลายค่ะ สีที่สองชมพูอ่อนกลีบลายนะคะ สีที่สาม ดอกขาวเกสรชมพูค่ะ สีที่สี่เหลืองคัสตาร์ด สีที่ห้าชมพูอ่อนนะคะ สีที่หกแดงค่ะ สีที่เจ็ดค่ะ บานเย็นลายทองนะคะ สีที่แปดชมพูค่ะ สีที่เก้านะคะ สีแดงไทเกอร์สติปค่ะ สีที่10สีเหลือง สีเหลืองเกสรสีเหลืองกลีบลายนะคะ สีที่11สีขาวค่ะ สีที่12บานเย็นสะท้อนแสงค่ะ สีที่13สีที่13แก้มแดงค่ะ สีที่14เหลืองสด สีที่15เหลืองขมิ้นค่ะ สีที่16สีเหลืองอ่อนเกสรชมพูค่ะ สีที่17 Royal Crown นะคะ สีที่18นี่เหลืองนมข้นค่ะ สีที่19สีส้มค่ะ สีที่20สีขาวมาริวัน สีที่21สีบานเย็นสะท้อนแสงกลีบลายนะคะ สีที่22สีบานเย็นค่ะ สีที่23สีเหลืองอ่อนค่ะ สีที่24สีเหลืองเกสรบานเย็นนะคะ หรือเกสรแดง สีที่23แล้วก็สีที่24เป็น Royal Magenta ไม่มีในนี้ เพราะว่าวันนี้ไม่ออกดอกสักกระดอกเลยนะคะ แต่พร้อมตัดนะคะ นี่ 24 สีสวยๆจากบ้านเรา บ้านสวนไม้หัวดอกสวยค่ะ เพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สั่งคุณนายแหวนเพชรเนี่ย เราตัดคละสีให้ครบสีแบบที่บ้านเรามีเลยนะคะ คละสี 20 สี 60 กิ่งราคา 190 บาท รวมค่าส่งค่ะ เพื่อนๆไม่ต้องเป็นห่วงนะ ตอนนี้เราตัดได้ 24 สี เราถ้าสั่งคละสีมาเราตัดให้ครบทุกสีเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้แยกสีเรามัดสีละ 10 กิ่งค่ะ 20 สีก็ 200 กิ่งราคา 500 บาท 24 สีก็ 240 กิ่งราคา 680 บาทค่ะเพื่อนๆ สวยๆแบบนี้นะเพื่อนๆท่านไหนชอบก็โทรกันเข้ามาได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 นะคะ เบอร์โทรศัพท์ 081-400-7137 ค่ะ ฝากติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยด้วยนะคะ แม่ค้าชื่อยุ่งค่ะ Line @yung นะคะ ใส่เครื่องหมาย at sign ก่อนแล้วใส่ YUNG ที่อ่านว่ายุ่งนั่นแหละค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ